สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีคำคมเพ้อ แคปชั่นเพ้อไปเรื่อยมาฝากกัน จะมีอะไรกันบ้างนั้น เรามารับชมรับฟังกันเลยค่ะ สังคมทุกวันนี้หาความจริงใจยาก พอหมดผลประโยชน์ก็ถีบหัวส่ง จริงไหมสังคมตอแหล กูไม่เคยจำหรอกว่า กูเคยช่วยเหลือใครไว้บ้าง กูจำแต่คนที่คอยช่วยกู ถ้ากูมี กูไม่ลืมบุญคุณ บทดีก็เล่นได้ บทร้ายก็เล่นเป็น บทไหนที่มึงอยากเห็น คือบทที่มึงเล่นกับกูก่อน อย่าดูถูกตัวเองว่าไม่เก่ง สู้มาจนถึงทุกวันนี้ได้ ก็เก่งที่สุดแล้ว สู้ต่อไป อะไรที่กูเกลียดและอคติไปแล้ว มันจะไม่มีวันหาย และกูจะจำฝังใจไปตลอดชีวิต ทุกคนมองว่ากูร้าย แต่ไม่มีใครถามเลยว่ากูเจออะไรมาบ้าง เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นกับเรา ไม่ว่าจะดีหรือไม่ดี ล้วนเป็นบทเรียนสำคัญทั้งนั้น คนดีจริงจะอยู่เสมอยามเราลำบาก คนดีแต่ปาก ยามเราลำบากมักจะไปเสมอ อะไรที่ผ่านไปแล้วให้มันผ่านไป หากเรามัวแต่นั่งคิดถึงมัน ตัวเราเองนั่นแหละจะเป็นทุกข์ จำไว้นะ ถ้ากูเล่าเรื่องปัญหาส่วนตัวให้ฟัง มันแปลว่า มึงคือคนที่กูไว้ใจเป็นพิเศษ ทีนี้ก็อยู่ที่มึงแล้วว่าจะรักษาความไว้ใจ หรือปากหมาเล่าต่อหรือเปล่า อายุขนาดนี้แล้วไม่มานั่งอธิบายตัวเองให้โลกรู้หรอก ใครจะมองกูเป็นคนยังไง ก็แล้วแต่สายตาคุณเลย ไม่ค่อยได้แคร์ ทุกคนมีอดีตกันทั้งนั้นแหละ กูไม่ได้เกิดเมื่อวาน ชีวิตถึงจะได้มีชีวิตที่ขาวสะอาด กูมีทั้งด้านที่ดีและไม่ดี ด้านดีกูไว้ใช้กับคนดี ส่วนด้านที่ไม่ดี กูมีไว้ใช้กับคนเชี่ยๆ เชื่อว่าทุกคนมีเรื่องในใจที่พูดกับใครไม่ได้ ได้แค่เก็บไว้ในใจ และแอบร้องไห้อยู่คนเดียว มีปุ่มลบความเหนื่อยออกจากชีวิตไหม เหนื่อยมาก เหนื่อยทั้งกาย เหนื่อยทั้งใจ ท่องไว้นะ วันนี้ฉันจะถูกหวย ขอบคุณนะคะที่รับชม ฝากกดไลค์ กดติดตามด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ดีๆ และเป็นกำลังใจ ขอบคุณค่ะ